อะไร เออก็น่ารักไงใช่ไหมฮะ
อ๋อปกติหนูกินแต่กินย่างเกลือ
เนี่ยเห็นไหม
เต็มแม็กเต็ม
เปล่าก็กินไปดิ
อย่ามากดดันเดี๋ยวมันหก พอมีกล้องเดี๋ยวมันหก
ไหนขอดูหน่อย
แต่นะเราต้องอยู่ระดับ
ทั้งคำไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ทั้งคำเหรอ ซูชิอะ คำเดียวหมดเลยเหรอทำไมพูดไม่ได้อะ
พี่มิกวันไหนนะที่พี่มิกไปกินข้าวกับเปรี้ยวแล้วกินกันเยอะมากอะกินอะไรลงไปกัน
เออต้องถามเปรี้ยวเลยครับเพราะว่าเปรี้ยวกินเยอะมากผมจำไม่ได้แล้ว อุ้ย ทานข้าวเสร็จแล้วสวยเลยอะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วสวยเลย ยังไม่เสร็จเลย
โหไม่ทัน เออ ไม่น่ารักเลย
มาทุกครั้งผมต้องเสียตังค์ตลอด